ส้มตำลืมผัว เรื่องหลอกเด็กชัดๆ
อะไรลืมผัวนะไอซ์
แต่ส้มตำทอดลืมผัวเห็นคนเขาโพสต์ในเน็ตอะ
อ๋อส้มตำทอดลึกลับนั่นน่ะเหรอฟ้าก็เห็นโพสต์อยู่เหมือนกัน
ไอ้ว่าตลกดีเนอะพวกสร้างคอนเทนต์นั่นแหละอยากให้คนสนใจ
แล้วจะไปพิมพ์ว่าเขาทำไมอ่านเรื่องตลกขำๆก็พอแล้ว
ก็หมั่นไส้อ่ะไม่ชอบพวกที่สร้างเรื่องอะไรพวกนี้คนก็เชื่อได้เนาะ
เห็นมีคนเจอหลายคนอยู่นี่เพราะว่ามันก็น่าสนใจดีนะ แล้วถ้าเกิดว่ามันมีส้มตำทอดลืมผัวจริงๆ ไออยากให้ฟ้ากินไหม
อยากให้กินสิ ไม่ก็แค่อยากให้กินของอร่อยไม่ได้อยากให้ลืมซะหน่อยใครจะอยากให้ภรรยาสุดที่รักลืมสามีรูปหล่อคนนี้ล่ะ
จ้า เอ้ยเดี๋ยวฟ้าไปดูแกงในครัวก่อนนะน่าจะสุกแล้ว
เดี๋ยวพี่โทรหานะครับน้องจอยตอนนี้ไม่สะดวก
เมียแกก็ใช่ว่าจะคุยยากนี่ ขอเขาดีๆเขาก็ให้ไปแล้ว
แต่ตอนนี้มันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนเมื่อก่อนนี่ ร้านอะไรวะเพิ่งเคยเห็น
อืม เพิ่งเห็นเหมือนกันอ่ะ น่าจะเปิดใหม่มั้ง
เข้าไปดูกันไหมร้านดูน่านั่งดีนะ
แต่ดูเหมือนร้านมันปิดอยู่นะ
เออว่ะ
แล้วฉันก็ง่วงแล้วด้วยอ่ะ งั้นแยกกันตรงนี้เนอะบาย
เชิญเข้าร้านก่อนนะคะ ขอแนะนำเมนูเด็ดของทางร้าน ส้มตำลืมผัว
ส้มตำลืมผัวในตำนานหรือเปล่าวะ
ถ้าเลือกได้แล้ว รบกวนเรียกนะคะ
นี่คุณเป็นใครเนี่ยมานั่งโต๊ะฉันทำไม
ขอโทษครับ ผมคงมาผิดโต๊ะ
หรือว่าจะเป็นเรื่องจริงวะ
ขอให้มีความสุขกับอาหารมื้อนี้นะคะ
ร้านเนี้ยเหรอที่โทรตามบอกว่าให้มาให้ได้อะ
อืมเห็นว่าไฟไม่ได้กินอะไรนี่เดี๋ยวป้อนให้
เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้เห็นในเมนูมันชื่อว่าส้มตำลืมผัว ฟ้ากลัวว่าถ้าไอป้อนอ่ะจะเป็นเหมือนเรื่องเล่า
โอ้ยมันก็แค่เรื่องหลอกเด็กไอแค่อยากป้อนเมียไออะ
ไม่ต้องป้อนอ่ะเดี๋ยวฟ้ากินเอง อืม อร่อย นี่ คุณเป็นใครอ่ะ
ฟ้านี่ไงไงไอ้สามีของฟ้า
ไม่อ่ะฉันไม่รู้จักคุณ
ฟ้านี่ไงไง
เฮ้ย
ขอโทษครับผมมาผิดโต๊ะ ของจริงว่ะ หรือตำนานจะเปลี่ยนไปแล้วแต่เมื่อกี้เราก็ไม่ได้ป้อนนี่ แต่ก็ดีสบาย ขอทดลองหน่อยเหอะว่ากฎยี่สิบสี่ชั่วโมงจะเป็นจริงไหม
เข้ามาหาใครคะมาผิดบ้านหรือเปล่า
ขอโทษครับผมน่าจะเข้าผิดบ้าน กฎมันเป็นจริงด้วย ต้องรอให้ครบยี่สิบสี่ชั่วโมงก่อน ไปคุยกับน้องจอยดีกว่า ฟ้าไอ้กลับมาแล้ว
ไปไหนมาเนี่ย ฟ้าหิวแล้ว ไปหาอะไรกินกันไหม
ไปกินส้มตำทอดไหม
เอาสิ อยากกินอยู่พอดี
ขอให้มีความสุขกับมื้ออาหารมื้อนี้นะคะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ ขอเพิ่มเป็นสองจานเลย
ได้ค่ะ
กินเยอะๆนะ
คุณเป็นใครอ่ะ
ขอโทษครับผมมาผิดโต๊ะ กินเก่งว่ะสองจานเลย
ทำไมช่วงนี้แกดูชิลจังวะ ไม่ค่อยกลับบ้านกลับช่อง
ฉันไม่ได้เป็นอิสระแบบนี้มาตั้งนานแล้วตั้งแต่มีเมียไอ้ฟิล ฉันบอกไว้ก่อนเลยนะถ้าจะมีเมียให้คิดดีๆเพราะชีวิตจะไม่เหมือนเดิม
ยังไงวะ ฉันเห็นฟ้ามันก็ดีนี่
ก็ดีแต่มันเบื่อๆถ้าคนเรากินอาหารเดิมๆทุกวันมันได้เหรอวะ
ได้ดิ ถ้ามันอร่อยนะ
แต่ฉันไม่ได้ว่ะฉันมันขี้เบื่อ
นี่แกจะนอกลู่นอกทางเมียเหรอ คิดดีๆนะ ฟ้าคงไม่ให้โอกาสแกแล้ว
อย่างฉันนะนะจะนอกไปอีกสักกี่ทางฟ้าก็ทำอะไรไม่ได้หรอกแล้วฟ้าก็จะไม่รู้ด้วย
นิสัยเจ้าชู้นี่ไม่เปลี่ยนเลยจริงๆ
ครบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวฉันเข้าบ้านก่อนไว้เจอกัน
นี่คุณเป็นใครอ่ะเข้ามาบ้านฉันได้ยังไง
ก็ครบยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนี่หว่า
คุณคุณเข้ามาผิดบ้านหรือเปล่าคะ
เออเดี๋ยวก่อนครับผมมาผิดบ้านเดี๋ยวผมจะมาใหม่เอ้ยเดี๋ยวผมจะไปแล้วครับ อะไรวะก็ครบยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนี่หว่า หรือเมื่อวานกินเบิ้ลไป ฮัลโหลครับน้องจอยคืนนี้พี่ไปนอนด้วยสิ ได้ครับเดี๋ยวไปเลย ยังดีนะที่มีที่ให้นอนอยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะกลับมาใหม่นะจ๊ะเมียจ๋าหัวขอไปลันลาก่อน
ทำไมไม่เปิดประตูเองอ่ะกุญแจก็มี
ไอ้ลืมกุญแจไว้ในบ้านอ่ะ
ฟ้าต้มข่าไก่ไว้อ่ะเดี๋ยวขอไปดูก่อนนะ แล้วส้มตำเนี่ยจะเอาใส่จานเลยไหมเดี๋ยวเอาไปใส่ให้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดการเอง ถ้ากฎมันไม่เหมือนเดิม ไม่ต้องป้อนก็ลืมได้ กินสองจานก็ลืมสองวัน งั้นมารอดูกันกินที่บ้านจะออกฤทธิ์เหมือนกันไหมถ้าได้นะสนุกแน่ ฟ้ากินเยอะๆนะ
รู้ใจจริงๆเดี๋ยวฟ้าจะกินให้หมดเลย
เออขอโทษครับผมเข้าผิดบ้านเดี๋ยวผมจะไปแล้ว
น่ากลัวจังเข้าผิดบ้านแบบนี้ก็ได้หรอ
เฮ้ยไอ้ ไปไหนมาวะไลน์ไปก็ไม่ตอบ
ฉันไปเที่ยวมาเว้ย
เที่ยวไหนวะฉันก็เห็นฟ้าอยู่บ้านนี่
เฮ้ย นี่มันของฉันนี่หว่า
ฟ้า ฟ้า ฟ้า
ฟิลเรียกฟ้าเหรอ คุณที่เข้าบ้านฉันวันนั้นนี่
ฟ้านี่มันอะไรกันอ่ะเอาของไอ้มาทิ้งหน้าบ้านทำไม
คุณเป็นใคร ฉันไม่รู้จักคุณ เพื่อนฟิลเหรอ
ไม่จริงอ่ะ
ฟ้า แล้วเอาข้าวของพวกนี้มากองข้างนอกทำไมอ่ะ
ก็มันเป็นของใครก็ไม่รู้ อยู่ๆก็มาอยู่ในบ้าน ว่าแต่ผู้ชายคนนี้มันเป็นใครหรอ
ไม่จริงอ่ะมันหลายวันแล้วนะ
ไอ้ มันเกิดอะไรขึ้นวะ มันก็แค่เรื่องเล่าไม่ใช่เหรอวะ จะเป็นจริงได้ยังไง แล้วนี่แกนอกใจเมียแกอีกแล้วเหรอ
ฉันคิดว่าฟ้าจับไม่ได้อ่ะเอาไงดีวะฉันไม่รู้ฟ้ากินไปกี่จานแล้วอ่ะ
เฮ้ย นั่นมันเมียแกนี่หว่า
มาทานที่นี่ทุกวันเลยนะคะเนี่ย ขอให้อร่อยกับอาหารมื้อนี้ จนลืมทุกอย่างเลยนะคะ
นี่ส้มตำนั่นมันใส่อะไรทำไมตอนนี้เมียฉันจำอะไรเกี่ยวกับฉันไม่ได้เลย
ส้มตำจะใส่อะไรล่ะคะ ก็ใส่มะละกอสิ
บอกฉันมานะต้องทำยังไงเอาเมียฉันกลับคืนมา
อะไรที่มันกินมากไป มันก็ไม่ดีต่อร่างกายนะคะ
ไอ้ฟ้าแกไปกินส้มตำอีกแล้ว
ห้ามกินนะฟ้า
คุณเป็นใครอ่ะ
ฟิวช่วยห้ามฟ้าหน่อยสิฟ้าเขาจำฉันไม่ได้
ฟ้า อย่ากินนะ เชื่อผม ถ้าคุณกินมันเข้าไป คุณจะลืมไอซ์สามีของคุณ
ฉันไม่รู้จักพวกคุณอ่ะ พวกคุณเป็นใคร รู้จักฉันได้ยังไง
ขอโทษนะคะ กรุณาไม่ก่อความวุ่นวายในร้านด้วย
จานนี้ใส่ถุงกลับบ้านนะคะ เอาไปกินที่บ้านดีกว่ารู้สึกไม่ปลอดภัย
ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ
ฟ้า ผมฟิลไง จำผมได้ไหม
ขอโทษนะคะ ฉันไม่รู้จักพวกคุณจริงๆ อย่าทำให้ฉันกลัวได้ไหม
ฟ้า
เหมือนฟ้าจะลืมทุกอย่างที่เกี่ยวกับแกแล้วว่ะ
ไอ้เจ้าของร้านนั่นแหละต้องรับผิดชอบ
ฉันว่าเรื่องเนี้ยมันลึกลับเกินไป ตอนเนี้ยฟ้ากลัวแกแล้ว เราต้องปล่อยฟ้าไปก่อนนะ
โอ้ย หาแฟนให้ฉันบ้างสิ ขอล่อหล่อแบบแกเลยนะ
แก แค่นี้ก่อนนะ
ไม่จริงนะคะ ฉันไม่ใช่ภรรยาของเขา
แต่นี่เป็นทะเบียนสมรสของคุณและเขาจริงๆนะครับ ผมดูหลักฐานอื่นแล้ว ก็ยืนยันว่าเป็นภรรยาของเขาจริงๆครับ
ไม่จริงอ่ะคุณตำรวจ
ผมว่าภรรยาของคุณควรได้รับการรักษานะครับ
ออกไปเลยนะ ออกไป แกเป็นใครก็ไม่รู้ว่าฉันไม่รู้จักแก
ฟ้า นี่ไอ้ไง ไอ้สามีฟ้า
ไม่ใช่ไม่ใช่ออกไปออกไป
ฟ้า นี่ไอเอง ไอ้สามีฟ้าไง ฟ้า เปิดประตูให้ไอ้หน่อย ฟ้า
แน่ใจใช่ไหมครับว่าภรรยาของคุณอ่ะไม่ได้แกล้งลืมคุณเหมือนตอนของผม
เขาจำผมไม่ได้จริงๆ และตอนนี้ดูเหมือนจะลืมทุกอย่างที่เกี่ยวกับผมไปด้วย
และเคยเอาหลักฐานอะไรที่เกี่ยวกับคุณให้เขาดูไหมครับ
พวกเราเข้าใกล้เธอไม่ได้เลยครับ เธอดูระแวงและหวาดกลัว
คุณเคยคุยกับเจ้าของร้านบ้างไหมครับ
เคยแล้วครับ แต่ตอนที่ผมคุยอ่ะ เธอดูเหมือนไม่รู้เรื่องและไม่เข้าใจอะไรเลย
เราลองไปที่ร้านอีกรอบไหม
เออตอนนี้ผมไม่สะดวกครับ
ไม่เป็นไรครับ ยังไงก็ขอบคุณมากที่เป็นธุระให้มาถึงที่นี่
ยินดีครับ ผมมีธุระแถวนี้พอดี งั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ
อ๋อ สวัสดีค่ะ คาเฟ่นิ้งหน่องยินดีต้อนรับค่ะ เชิญนั่งก่อนนะคะ
เออร้านส้มตำทอดหายไปไหนแล้วครับ ตอนแรกยังขายอยู่ที่นี่
ร้านส้มตำทอด
ใช่ครับ ร้านส้มตำทอดที่เปิดขายอยู่ที่นี่อ่ะ
น่าจะเข้าใจผิดนะคะ ร้านเพิ่งเปิดวันแรกหลังจากปิดปรับปรุงไป
ฮะ ยังไงนะครับ
ฉันเป็นเจ้าของคาเฟ่ค่ะ เพิ่งจะรีโนเวทร้านใหม่ปิดไปได้ประมาณสองเดือน ไม่น่ามีร้านอื่นมาตั้งที่นี่ได้นะคะ
แกว่าเจ้าของร้านส้มตำทอดเป็นใครวะ
ฉันก็ไม่รู้ว่ะ ก็งงเหมือนแกนี่แหละ
ฟ้า ดูเหมือนฟ้าจะจำฉันไม่ได้ แต่จดจำฉันเป็นคนที่น่ากลัวสำหรับเขาไปซะแล้ว
รอดูก่อนนะเพื่อน ร้านปิดไปแล้ว ฤทธิ์อาจจะหมดแล้วก็ได้
ขอให้เป็นอย่างนั้นเถอะ
อืม ร้านนี้มันคุ้นๆ เหมือนเคยมากินอะไรสักอย่างเลย ช่างมันเถอะ
ฟิล นี่มันก็จะครึ่งปีแล้วนะ ฟ้าไม่มีวี่แววที่จะจำฉันได้เลย เข้าไปใกล้ก็ไม่ได้
ฉันว่าทางเดียวที่จะเป็นไปได้ตอนนี้ เราต้องหาร้านนั้นให้เจอว่ะ
แล้วจะไปหาที่ไหนวะ เจ้าของร้านใช่คนหรือเปล่าก็ไม่รู้ ฉันไม่น่าเลยว่ะ ไม่น่าอยากให้ฟ้าลืมฉันเลย
ตอนเนี้ยก็ดูแลอยู่ห่างๆละกัน ถือว่าชดใช้ในสิ่งที่แกทำ แกก็ทำไม่ดีกับเขาไว้เยอะไม่ใช่หรอ ถึงฟ้าเขาจะรู้ไม่ทัน แต่มันก็เป็นกรรมที่แกก่อไว้นะไอ้
ชาติเนี้ย ฟ้าเขาจะจำฉันได้อีกครั้งปะวะ
ฉันก็ไม่รู้ว่ะ